สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถใช้งานราคาหลักหมื่นมาฝากหนึ่งคันนะครับ สภาพพร้อมใช้สวยๆเลยครับ กับ Honda City Type C นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย นะครับ คันนี้เป็น Auto VTEC ครับ เครื่อง VTEC หายากด้วยครับสำหรับรุ่นนี้ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน ขับได้ทั่วไทยขับได้สบายใจ รถสีสันสวยงามนะครับริ้วรอยนิดหน่อย เน้นใช้งานเดินทางอำนวยความสะดวกใกล้ไกลไปได้ครับ รถประหยัดด้วยครับ ติดแก๊ส แอล พี จี ระบบหัวฉีดมาให้นะครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจโทรเจรจานะครับ โทรได้ไลน์ได้นะครับ ติดต่อไปได้เลยครับ นี่ครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันการโอน รับประกันการจอง รับประกันการจัดส่งนะครับ แจ้งจากช่อง A รถมือสองจาก YouTube รับประกันให้ทุกอย่างเลยครับ รถโดยรวมได้สวยนะครับ สนใจเน้นโทรเจรจานะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ราคาหลักหมื่นประหยัดครับ รุ่นนี้ทนและเป็นเครื่อง VTEC ด้วยครับ สวยๆนะครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ภายในจะประมาณนี้นะครับ ก็เน้นใช้งานราคาหลักหมื่น น่าสนใจมากๆนะครับ ใครที่หารถใช้งานประหยัดทนทานตัวนี้น่าสนใจครับ ราคานี้นะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โทรเจรจาไปได้เลยครับ ภายในสวยๆ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับราคานี้นะครับ คัดเช็คเก็บงานเรียบร้อย ใครสนใจถูกใจอยากได้สภาพสวยๆ โทรเจรจาโทรสอบถาม ไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่ที่คลองสามปทุมธานีนะครับ คลองสามปทุมธานีแถวแถวดรีมเวิลด์นะครับ โทรเจรจานะครับ ขอรูปขอไลน์ขอพิกัดกันได้เลยครับ ขอคลิปก็ได้ครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับเนี่ยครับ สภาพนี้นะครับ สนใจนะครับ เน้นโทรเจรจานะครับ ราคาหลักหมื่นเน้นใช้งานอำนวยความสะดวกดูแลก็ง่ายและก็ประหยัดมากๆด้วยครับ ติดแก๊ส แอล พี จี เครื่อง พันห้าร้อย ออโต้ VTEC นะครับ รถสวยได้เดิมครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ รถสวยสภาพนี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ เน้นโทรเจรจามาเลยนะครับ รถดีรถคัดเช็คเอาไปใช้งาน ราคาหลักหมื่นซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปวนหาที่ซ่อมอะไรนะครับ เราคัดเช็คเก็บงานเช็คระบบให้เรียบร้อยนะครับ แอร์เย็นช่วงล่างไม่ดังเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับได้ทั่วไทยขับได้สบายใจ เป็นเครื่อง VTEC ก็ทนแก๊สด้วยครับ คันนี้ติดแก๊ส แอล พี จี มาให้แล้วนะครับ เป็นระบบหัวฉีดนะครับ ถังโดนัทนี่ครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครกำลังหารถใช้งาน โทรเจรจาเลยนะครับ รถอยู่ที่คลองสามปทุมธานีนะครับ คลองสามปทุมธานี คัดเช็คสวยๆ สภาพดีๆ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ไม่สะดวกเดินทางนะครับ รูปเราถ่ายมาเต็มถ่ายมาครบเลยนะครับ พี่คนนี้ใส่ใจในรายละเอียดนะครับ ขนาดรูปยังถ่ายมาละเอียดขนาดนี้เลยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูได้เลยนะครับ ถ่ายมาแทบจะทุกมุมเลยนะครับ รถสวยๆเดิมๆนะครับ ใครถูกใจนะครับ โทรขอรูปขอคลิปกันได้เลยนะครับ เป็นพี่ชายผมนี่แหละครับ ก็คัดเช็คเก็บงานเรียบร้อยนะครับ คัดสวยๆเช็คดีๆมาฝากนะครับ มีรถราคาหลากหลายนะครับ สวยๆก็มีแบบนี้นะครับ ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ หลายคนอาจจะถามว่าโอ้ราคานี้หาที่อื่นก็มีแต่ไม่ได้สภาพแบบนี้หรอกครับ อาจจะถูกกว่านี้ก็ไม่ได้แบบนี้นะครับ ฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ชอบ แอล พี จี อยู่แล้วก็เข้าทางไปเลยครับ เน้นใช้งานใช้ง่ายๆ ดูแลสบาย